อ้าวสวัสดีครับสำหรับ ทุกท่านนะครับที่อยากจะพายเรือนะครับแต่เราไม่รู้ว่าจะเอาเรือไปยังไง นี่ครับแนะนำตัวนี้ครับเรือ Pakboats นะครับรุ่น คายักนะครับเป็นคายัก Pakboat รุ่น Puffin Saco นะครับตัวนี้ยาว 12 ฟุตนะครับนี่เป็นเรือยาว 12 ฟุต ดูครับว่ามันจะประกอบง่ายได้ขนาดไหนนะครับมันเป็นเรือคนเดียวนะครับตัวนี้ นะครับอ้าวเราลองดูกัน นะครับในนี้ จะแยกก่อนนี่เป็นที่ สูบลมนะครับเอาไว้ดันทรงเดี๋ยวเราค่อยสูบตอนสุดท้าย นะครับเราแยกพายออกมาก่อนนี่นะครับพายก็ใส่มาในเซตได้นะครับ เราแยกออกไปก่อนนี่อันนี้เป็นชุดอุปกรณ์ซ่อมแซม
กินอะไรแก
อันนี้เป็นโครง ครับมาถึงตัวเรือแล้ว นะครับทุกอย่างนะครับเรือหนึ่งลำนะครับ ถูกแพ็คมาอยู่แค่นี้เท่านั้นเอง ครับดูนะครับนี่เราก็เพียงแต่คลี่ แล้วคลี่เรือออกมานะครับ คลี่เรือออกมา ครับเรือยาว 12 ฟุตครับ จับใส่โครงนะครับอันนี้ไม่ใช่เสาเต็นท์นะครับอันนี้ไม่ใช่เสาเต็นท์อันนี้เป็น โครงที่ ค้ำขอบด้านข้างของเรือนะครับ มีสองฝั่ง ใช้พื้นที่นิดนึงนะครับประกอบคนเดียว ได้ง่ายๆนะครับ สอดจากข้างหลัง นะครับเราก็จะเริ่มสอดจากนะครับทางท้ายเรือเข้าไป นะครับสอดจากทางท้ายเรือเข้าไป นะครับแล้วก็เสียบอยู่ข้างหน้า อีกหนึ่งท่อน นะครับเราทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับสักครู่ครับหลังจากนั้นเราก็มาใส่กระดูกนะครับกระดูกเรือกระดูกงูเรือนั่นเอง นะครับกระดูก นี่ครับตัวนี้ ครับอันนี้เป็น สิ่งที่จะค้ำเรือให้อยู่ นะครับข้างหน้าข้างหลัง นะครับก็จะนี่ครับก็จะมีล็อกนะครับเข้าไปแล้ว นะครับอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ นะครับก็จะเป็นรูปร่างแล้ว นะครับ หลังจากนั้น เราจะนำชิ้นส่วน นะครับมาประกอบ นะครับพวกนี้เขาจะระบุ นะครับเบอร์มาให้เห็นง่ายๆนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหน ลองดูประกอบต่อไป นะครับ ล็อก ดูเบอร์นิดนึงอันนี้เป็นเบอร์2อันนี้เบอร์3แล้วก็เบอร์3ใส่เข้าไป นะครับจับล็อก ตึง อันนี้เป็นเบอร์3เหมือนกัน นะครับ เราจะใส่อันไหนก่อนอันหน้าอันหลังก็ได้นะครับเราก็ดูตามเบอร์ไป นะครับแล้วก็ สุดท้าย เป็นไงครับง่ายไหมครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับกับเรือนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะ เติมลมเข้าไปนิดนึงครับเพื่อจะให้ ลมดันข้างๆเรือนะครับพยุงเรือนะครับผมจะสูบโดยคร่าวๆ นะครับ ครับเดี๋ยวคร่าวๆก่อนนะครับเพื่อจะให้ตึงขึ้นมา นี่ครับเอาพอให้ตึงๆนะครับตรงนี้ เป็นที่นั่งครับเป็นซีท นี่ครับ เติมลมให้เบาะนะครับแล้วก็ เติมลมที่ตัวให้ตึงนะครับพอดี ครับ ครับ ปิดวาล์ว นะครับเติมที่เหลือให้แข็งขึ้น
มีเมนูใหม่อะไรมั่งอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนแปะไว้ดีกว่า
ครับ คลุมผ้า ครับข้างๆนี้ครับจะเป็นเวลโคหรือตีนตุ๊กแก นะครับก็จะเป็น ครับหลังจากเราใส่ทางท้ายเรือเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ทางหัวเรือต่อนะครับก็จะได้เป็น2ชิ้น เอาไว้หิ้วได้ครับนี่มี หิ้วนะครับก็นะครับติดนะครับเป็นแควกๆนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกหรือเวลโคนะครับ จริงๆเท่านี้ก็พร้อมสำหรับ การเดินทางได้นะครับ ก็ประกอบพายเข้าไปนะครับพายในชุดเขาก็จะมี นะครับแค่นี้ครับเรียบร้อย จริงๆแล้วก็เบามากครับพร้อมเดินทางได้สำหรับคนเดียว